ร้านกาแฟสด โปรดคิดถึง D-Best เราให้บริการและจำหน่ายวัตถุดิบ อุปกรณ์และบรรจุภัณฑ์สำหรับร้านเบเกอรี่ ร้านเครื่องดื่ม และร้านกาแฟสด ด้วยสินค้าที่แปลกใหม่ครบครัน ทันกระแสความนิยมในตลาดเบเกอรี่เมืองไทย พร้อมให้คำปรึกษาแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะ รวมถึงเปิดสอนการทำเบเกอรี่สูตรการค้าสำหรับประกอบธุรกิจหรือการเปิดร้าน สอนด้วยสูตรทันสมัยอินเทรนด์เน้นเทคนิคดีทำเร็วและขายได้จริง พร้อมสอดแทรกเคล็ดลับการทำธุรกิจเบเกอรี่ทุกระดับ โดยอาจารย์บันทวันผู้ที่มีประสบการณ์ในการทำร้านเบเกอรี่ และยังเป็นวิทยากรสอนเบเกอรี่ระดับมืออาชีพ รวมถึงการจัดจำหน่ายเบเกอรี่สำหรับร้านกาแฟสด และขนมของฝากขึ้นชื่อหลากหลายชนิด อาทิ มามอนชีส ขนมปังไส้ชาไทย นมเย็น และเค้กส้มยอดนิยม สนใจผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก D-Best เชิญแวะที่ D-Best ทั้งสองสาขา สาขาปากเกร็ดและสาขาแจ้งวัฒนะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ หก เก้า สอง สี่ ห้า ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง ห้า แปด หก หนึ่ง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเรียนเบเกอรี่กับ D-Best นะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามาถึงตัวทาร์ตตัวที่สามนะคะ ในขนมทั้งหมดที่เราสามารถทำขายในร้านกาแฟได้ สัปดาห์ที่แล้วนะคะนำเสนอ บานา banana cream pie นะคะ เป็นพายที่เปลือกเปลือกทาร์ตกรอบๆแล้วก็มีไส้ของคัสตาร์ดหวานๆนุ่มๆ แล้วก็มีกลิ่นของกล้วยหอมนะคะ เปรียบได้เหมือนกับสาวหวานนะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ เราจะเสนอขนมอีกตัวหนึ่งซึ่งแตกต่างตรงข้ามกันค่ะ คือมีไส้มะนาวเปรี้ยวๆนะคะ ก็เปรียบเหมือนสาวเปรี้ยวๆนะคะ คือจะตรงข้ามกันเลยนะคะ การวิธีการทำหน้าตาจะออกมาคล้ายกันนะคะ แต่มีความแตกต่างในเรื่องของรสชาติโดยสิ้นเชิงค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะนำเสนอถ้วยแบบสามแบบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถ้วยกระทงเล็กๆนะคะสำหรับเป็นขนมจัดเลี้ยงหรือเสิร์ฟเล็กๆนะคะ เรากรุแป้งทาร์ตเข้าไปก็จะได้มาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นกระทงฟอยล์รูปไข่อีกตัวหนึ่งนะคะค่ะ แล้วก็กรุออกมาได้แบบนี้นะคะ วิธีการทำเราจะใส่ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยนะคะ ลงไปในหม้อแล้วก็ตั้งไฟค่ะ ใส่ทุกอย่างนะคะ ยกเว้นเนยนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปเลย ในส่วนผสมทั้งหมดที่ปรากฏที่หน้าจอนะคะค่ะ เราก็คนรวมไปกันไปเลยนะคะ ยกเว้นเนยนะคะ เรายังไม่ต้องใส่นะคะ เนยเราจะใส่ตอนที่ส่วนผสมสุกแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็ไปตั้งบนไฟนะคะ ค่ะ เราจะคนจนสักพักหนึ่งนะคะ จนส่วนผสมสุกข้นนะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะ แบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไส้มะนาวนะคะ ก็สุกเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเติมยกลงมาจากเตานะคะ แล้วก็เติมเนยลงไปค่ะ อันนี้จะเป็นเนยสดนะคะ จะทำให้ไส้มะนาวหอมขึ้นนะคะ ไม่ได้ไส้มะนาวแล้วนะคะ เราก็ นะคะ หยอดได้เลยค่ะนะคะ หยอดตาม ค่ะ หลังจากใส่ไส้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมเมอแรงนะคะ แล้วบีบแต่งเมอแรง ไปที่ ด้านบนของขนมได้เลยค่ะ ค่ะ ส่วนผสมของเมอแรงนะคะ ก็จะมีไข่ขาวนะคะ สามฟองนะคะ แล้วก็มี cream of tartar นะคะ แล้วก็มีน้ำตาลไอซิ่งค่ะนะคะ ส่วนผสมก็จะมีสามตัวนี้นะคะ วิธีการทำเราก็จะเอาตัว cream of tartar นี่จะช่วยทำให้ไข่ขาวเนี่ยขึ้นฟูแล้วก็อยู่ตัวดีนะคะ ค่ะ หมุนกะละมังไปเรื่อยๆนะคะ ตีไปเรื่อยๆนะคะ สักพักหนึ่งค่ะ จนส่วนผสมตั้งยอดนะคะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวไส้เลมอนที่บรรจุอยู่บนเปลือกทาร์ตเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะบีบ เมอแรงอันนี้นะคะ ลงไปค่ะ ค่ะนะคะ ที่เป็นตัว เป็นเป็นเป็นเอ่อเป็นถ้วยนะคะกลมๆเราก็มักจะบีบกลมๆอย่างเงี้ยค่ะนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็นเมอแรงนะคะ อันนี้ เราก็จะนำเมอแรงนะคะ ไปอบนะคะ โดยใช้ไฟสักประมาณ สองร้อยห้าสิบ องศานะคะ ไฟเฉพาะไฟบนให้ขึ้นหน้าเป็นสีเหลืองก็ได้ หรือจะใช้ burner ก็ได้นะคะ เราจะใช้ burner นะคะ เผาหน้า ก็ได้นะคะ ทำให้เกิดเป็นคาราเมล ตัวเมอแรงจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนเป็นคาราเมลบางส่วนแล้วก็อร่อยค่ะ รสชาติร้อนแรงนะคะ การทำก็ร้อนแรงด้วยค่ะ ก็จะได้มาเป็น เลมอนเมอแรงนะคะ ไส้ร้อนแรงแล้วก็ผ่านไฟด้วยนะคะ burner นิดนึงนะคะ ก็ ผิวของขนมก็จะกรอบๆแล้วก็มีไส้ของเมอแรงเปรี้ยวๆนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเผื่อว่าดูจากรายการไม่ทันนะคะ สามารถดูเทปย้อนหลังได้ที่ Facebook Mamon by D-Best นะคะ แล้วก็สามารถอัปเดตรายการเกี่ยวกับเบเกอรี่ทั้งหมดได้จาก Facebook นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ สำหรับเดือนสัปดาห์นี้นะคะก็หมดแล้วนะคะ รอบหน้านี้ก็จะเป็นขนมแบบที่ เป็นขนมที่เก๋ๆนะคะ สาวๆชอบทำโชว์ให้แฟนๆดูนะว่าเขาทำได้นะคะ ขนมตัวนั้นเรียกว่าครีมบูเลนะคะ ติดตามได้ในสัปดาห์หน้าค่ะ สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ